น้องคันและแสบแบบที่ทรมานมากอยากดีขึ้นแค่ทำแบบนี้นะคะอาการคันและแสบนะคะเป็นอาการส่วนหนึ่งของอาการตกขาวนั่นเองซึ่งลักษณะตกขาวของแต่ละคนก็มีอาการที่แตกต่างกันออกไปถูกต้องไหมคะบางคนนะมีอาการตกขาวแบบเหมือนกับแบบคราบนมเนาะหรือบางคนตกขาวเป็นฟองตกขาวสีเขียวสีเหลืองนะหรือสีเทาหรืออื่นๆนะมีตกขาวหลายลักษณะมากซึ่งแต่ละตกขาวแต่ละอย่างนะมาจากการที่ติดเชื้อจากแบคทีเรียชนิดไม่ดีนะคะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะแก้ไขปัญหานี้นั่นก็คือการที่เราจะ เพิ่มจุลินทรีย์หรือเพิ่มแบคทีเรียชนิดดีเข้าไปเพื่อไปต่อต้านแบคทีเรียชนิดไม่ดี ออกไปได้นั่นเองนะนั่นวิธีที่เป็นวิธีที่ดีที่สุดและเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะแบบแก้ที่ต้นเหตุนะคะไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุฉะนั้นแล้วนะคะวิธีที่เราจะเพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปในร่างกายหรือเพิ่มแบคทีเรียชนิดดีเข้าไปในร่างกายเนี่ยมีด้วยกันสองวิธีนะวิธีแรกนั่นก็คือวิธีที่คุณสามารถเนาะทำได้ด้วยนั่นก็คือทานนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตนะโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยแบบนี้เนาะและหรือนมเปรี้ยวนะนมเปรี้ยวแบบนี้ให้เป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่เป็นนมเปรี้ยวที่มันแบบว่าเป็นน้ำสีขาวๆเนาะเป็นแบบนั้นอย่าให้เป็นนมเปรี้ยวแบบนี้เพราะอะไรเพราะจะมีจุลินทรีย์และโลบาซิลลัสค่อนข้างเยอะเยอะมากๆและจะเสริมเสริมสร้างให้ร่างกายของเราเนี่ยมีแบคทีเรียชนิดดีได้มากขึ้นนั่นเองเพื่ออะไรเพื่อไปต่อต้านชนิดที่มันไม่ดีได้นะนั่นคือวิธีที่หนึ่งนะแล้ววิธีที่สองที่คุณสามารถทำได้นั่นก็คือคุณจะต้องหาสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าตังกุย อืมสมุนไพรที่ชื่อว่าตังกุยนะเอามาทานนะแต่หากคุณไม่สามารถเอ่อไป search หาหรือสามารถไปสั่งซื้อตังกุยมาทานได้นะคุณก็สามารถหาผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากตังกุยอ่ามา มาทานนะเพื่ออะไรเพื่อจะเสริมสร้างร่างกายของเราตัวตังกุยเนี่ยกิ๊บจะบอกแบบนี้ว่ามันจะช่วยอะไรมันจะช่วยปรับการทำงานภายในของเราสำหรับสาวๆหลายๆคนนะเมื่อมันช่วยปรับการทำงานภายในนะร่างกายของเราอะถ้ามันมีประสิทธิภาพทำงานได้ดีนะร่างกายของคนเราจะผลิตแบคทีเรียชนิดดีออกมาด้วยตัวของมันเองอ่าฉะนั้นแล้วกิ๊บถึงแนะนำให้ไปหาสมุนไพรที่ชื่อว่าตังกุยมาทานเพื่อปรับการทำงานของภายในของเราและเขาอ่ะจะผลิตแบคทีเรียชนิดดีออกมาหนึ่งแหละออกมาด้วยผลิตแบคทีเรียชนิดดีออกมาและสองเรายังทานโยเกิร์ตและนมเปรี้ยวเข้าไปด้วยยิ่งเพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปอีกทำให้แบคทีเรียชนิดดีเรามีโอกาสที่มีจำนวนมากและมากกว่าชนิดไม่ดีที่มันเข้ามาคุกคามฉะนั้นแล้วเราก็มีโอกาสที่จะหายและดีจากอาการตกขาวหรืออาการคันและแสบได้นั่นเองนะคะหากใครไม่รู้ว่าจะไปสอหาตังกุยนี้มาจากไหนนะกิ๊บขอแนะนำตัวนี้นะคะตัวนี้คือ Balance วายซึ่งกิ๊บเองก็ทานเป็นประจำเขามีสารสกัดจากตังกุยนะถึงหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิกรัมเลยทีเดียวต่อหนึ่งแคปซูลนะฉะนั้นแล้วคุณสบายใจได้นะตัวนี้ทาน ด้วยความปลอดภัยเพราะเขามีอย.รับรองนะและโรงงานก็ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วยนะฉะนั้นแล้วคุณทานด้วยความสบายใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหากใครสนใจสามารถทักแชทพูดคุยกันได้นะคะอย่าลืมนะคะสองอย่างที่คุณจะแก้อาการคันและแสบของคุณได้นั่นก็คือหนึ่งทานโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวเพื่อเสริมสร้างจุลินทรีย์แบคทีเรียชนิดดีในร่างกายนะและสองหาสมุนไพรตังกุยมาทานซะนะถ้าใคร สนใจตัวนี้สามารถทักแชทพูดคุยกันได้นะคะถ้าใครมองว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์ต่อสาวๆหลายคนนะคะแล้วก็รู้สึกชอบพอใจนะสามารถกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ